สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมีนประจำเดือนเมษายนในตรงนี้นะคะ เราจะมาดูกันนะคะว่า ความรักความสัมพันธ์ของคุณ ระหว่างคุณและเขาในตรงนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ก่อนอื่นเรามาขอดูพลังงานตัวตนของคุณก่อนเลยนะคะ ของคุณอาจจะเป็นชาวธาตุลมนะคะ คุมตุลเมถุนเนาะ เป็น The World นะคะ เป็นจุดเด่น เป็นที่จับตาดูมอง เป็นที่น่าสนใจทุกๆคนมองมาที่คุณ และก็เพ่งเล็งมาที่คุณ และก็สนใจจับมองจับตามองหรือโฟกัสมาที่คุณในตรงนี้นั่นเองนะ แล้วก็ The High Priestess นะคะ เป็นผู้หญิงที่ perfect สวยหุ่นดีนะคะ หน้าตาดี เพียบพร้อมนะคะ ในตรงนี้เนาะ เป็นผู้หญิงที่ อ่า เป็นที่สนใจเหมือนกัน คือพูดง่ายๆว่าคุณและเขาในตรงนี้ต่างเป็นบุคคลที่ อ่า มีเสน่ห์มาเจอกัน คือบุคคลที่หน้าตาดีและก็หน้าตาดีมาเจอกันนั่นเองนะ ต่างคนต่างมีทิฐิ มีความเป็นตัวตน มีความมั่นใจในตนเอง มีความเป็นตัวเอง มีความเป็นตัวตน แสดงถึงความที่เป็นตัวตนของกันและกันในตรงนี้ออกมาได้เป็นอย่างดีนะคะ คือไม่มีการกัก มีความมั่นใจ ไม่มีการเก็บนะคะ ก็คือมีความจริงใจ แต่ถามว่าคนทั้งคู่นั้นมีลักษณะอาการนิสัยที่เหมือนกันไหม มีนิสัยที่เหมือนกัน ตรงที่ว่ามีความมั่นใจ ฉันเป็นฉัน ตัวฉันเป็นฉัน มีความมั่นใจ แล้วก็มีความที่ให้อิสระกับตนเอง ให้อิสระแล้วก็เหมือนกับโอกาสให้กับตนเองนั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่เหมือนกันนะคะ แล้วก็สิ่งที่แตกต่างกันก็คือตรงที่อีกฝ่ายหนึ่งนั้นอาจจะมีอาการที่ตัดสินใจไม่ค่อยขาด นั่นก็คือ อ่า The World นะคะ จะเป็นลักษณะอาการตัดไม่ขาด ทิ้งไม่ได้นะคะ แต่ The High Priestess สามารถที่จะเด็ดขาดแล้วก็ตัดขาดได้เลยนะคะ แล้วก็พลังงานก่อนหน้านี้นะคะ ที่คุณนั้นจะมาพบคลิปคลิปนี้นั้น คุณได้เป็น Page of Pentacles The Wheel of Fortune Five of Wands Six of Pen เอ่อ Six of Wands แล้วก็ The High Priestess ตัวตนของเขา คือบ่งบอกได้ว่าตัวตนของเขาที่ขึ้นมาในตรงนี้นั้น ซึ่งกำลังจะบอกว่าตัวตนของเขา เขานั้นคือบุคคลที่เข้ามาในความสัมพันธ์ ซึ่งเป็นคนคนใหม่ของคุณ หรือเป็นบุคคลที่ อาอาจจะเป็นคนเก่าก็ได้นะคะ ที่กลับเข้ามาเป็นคนใหม่ให้กับคุณในตรงนี้นั่นเอง เป็นการที่เหมือนกับให้โอกาสเริ่มต้นหรือมีโอกาสใหม่ๆเข้ามานั่นตรงนี้นั่นเองนะคะ แล้วก็จึงได้มีความพยายาม ที่จะทำให้ความสัมพันธ์ในครั้งนี้เป็นไปในทิศทางที่ลงตัว แล้วก็สำเร็จ ราบรื่นนั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณนั้น กระทำอยู่หรือต้องการอยู่ในตรงนี้นั่นเองนะ แล้วก็มาดูตัวตนของคุณ อาจ พลังงานความคิดความรู้สึกของคุณนั่นเองนะคะ ที่มีให้ต่อ ความสัมพันธ์นี้ Three of Pentacles The World เป็นตัวตนของคุณนะคะ แล้วก็ Ace of Wands นะคะ มีความกังวลใจอยู่นะ แล้วก็ Ace of Cups The Sun นะ คือคุณได้มีการเริ่มต้นใหม่ เหมือนคุณ move on จากสิ่งเก่าๆ เดิมๆ ได้มีการเริ่มต้นใหม่ เมื่อมาพบเจอเขาคนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วในตรงนี้ The Sun The Wheel ในตรงนี้นะคะ ออกมาบอกว่าคุณนั้นได้พบโอกาสดีๆ แล้วก็มีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่ในตรงนี้แล้วนะคะ ให้คุณนั้นจงรักษาสิ่งดีๆในตรงนี้เอาไว้นะคะ อย่า อย่าปล่อย แล้วก็อย่าพลาดพลั้งเผลอให้ความสัมพันธ์ดีๆในตรงนี้หลุดมือไปนั่นเองนะ แต่ในบางท่านนั้นอาจจะหลุดมือไปแล้วก็ได้นะคะ จึงได้มีความกังวลใจและอยากจะขอโอกาสในการที่จะเริ่มต้นใหม่ก็ได้นะ ในตรงนี้ แต่เรามองเห็นถึงว่าส่วนใหญ่แล้วที่เข้ามาดูในตรงนี้นั้นได้พบเจอคนดีๆที่เข้ามาใหม่นั่นเองนะคะ แล้วก็ในความรู้สึกของเขานะคะ ได้ เดี๋ยวสักครู่นะคะ ในตัวตนของเขานะคะ ในความรู้สึกของเขาได้ Knight of Swords Ace of Pentacles Five of Wands The Tower The Devil นะคะ ถามว่าในตรงนี้ใน ในพลังงานในความรู้สึกของเขาในตรงนี้บ่งบอกถึงบุคคลที่ผ่านการเจ็บปวดใจมาหรืออุปสรรคต่างๆนานามา แล้วก็มีประสบการณ์ในชีวิตที่มาก พอสมควร หรือคุณกับเขานั้นอาจจะเป็นรักทางไกล เป็น อ่า มีระยะทางในความสัมพันธ์ ตรงนี้ก็เป็นได้ ถามว่า The Wheel of Fortune ในตรงนี้บอกแล้วหรือยังว่าคุณนั้นเป็นรักทางไกลหรือมีระยะทางในตรงนี้ บอกแล้วนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติเนาะ แต่เรา ยังไม่มั่นใจ ตอนแรก ในตอนนี้เรามั่นใจแล้วว่าคุณนั้นมีระยะทางอย่างแน่นอน มีการเดินทาง มีการ ไปมาหาสู่กันในบางท่านนะคะ หรือบางท่านไม่ได้สามารถที่จะ ไปมาหาสู่ได้หรือพบเจอกันได้ แต่ คุณก็สามารถที่จะติดต่อกันได้ แต่เลือกจะไม่ค่อยติดต่อหรือสื่อสารกัน หรือมีพลังงานในฝั่งเขาก็คือเขานั้นพยายามที่จะบล็อกเราหรือห่างเหินจากเรา เพราะคิดว่าเป็นไปไม่ได้ จึงพยายามที่จะปิดกั้น แต่ถามว่าการที่เขานั้นจะปิดกั้นในตรงนี้ เขาเครียดไหม เขาเครียด เขาวิตกกังวล แต่เขาคิดว่าการที่จะไปต่อในตรงนี้ ยังไงแล้วมันคือมันไปต่อไม่ได้ เพราะว่าเขามี The Devil เขาอาจจะมีคนของเขาหรือมีคนอยู่ในใจ แต่เรามองว่าเป็นความสัมพันธ์ต่าง เป็นความสัมพันธ์เก่าๆต่างหาก ที่ยังวนเวียนอยู่ในใจเขา และเขายังรู้สึกยังรักคนเก่าๆอยู่ แต่ว่าสิ่งเก่าๆในตรงนั้นไม่สามารถที่จะกลับมาสู่หรือคืนเขาได้ในตรงนี้นะคะ อืม เรามองเห็นถึงการที่ในฝั่งเขาอ่ะยังรักคนเก่าๆอยู่ ยังเป็นความรักที่เป็นความรักที่เป็นไปไม่ได้ของเขาในตรงนี้ เกิดขึ้นเป็นสิ่งเก่าๆนะคะ ซึ่งไม่ใช่สิ่งใหม่ที่เข้ามานะ เขาไม่ เพราะว่าในพลังงานในตรงนี้ บ่งบอกได้ว่าเป็นพลังงานเก่า ที่ได้จบไปแล้ว เลิกลาไปแล้ว แต่ยังยึดติดอยู่ ยังรักอยู่ในตรงนี้ ยังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ แต่ส่วนคุณน่ะเป็นพลังงานใหม่ นะคะ ที่เข้าไปใน energy พลังงานเขา และตัวคุณนั้น ก็ได้พบเจอเขา นะคะ ซึ่ง มันเป็นพลังงานของคนทั้งสองคนได้พบเจอคนใหม่ๆเข้ามา แต่ในฝั่งเขายังไม่เปิดใจนั่นเองนะคะ มันเป็นพลังงานที่ เหมือนกับว่า คุณพร้อมแล้ว แต่ว่าเขายังไม่พร้อม มันเป็นพลังงานที่ดูเหมือนกับว่าเขายังรักคนเก่า เหมือนกับว่าคนเก่าในตรงเนี้ย อืม เป็นรักแรกของเขา และเขารักมาก เป็นคนที่เขารักมาก นะคะ เป็นคนที่เขานั้นยึดติดรักมาก แล้วมันมีเหตุที่จะต้องจากลา จบกันไป มันจึงทำให้เขาเจ็บหนักและยึดติดอยู่ตรงนี้นะคะ เครียดเลยนะคะ กังวลเลย คุณก็เลยมีความพยายาม มีพลังงานที่ดูเหมือนกับว่าอ้อนวอนร้องขอ ที่ทำยังไงก็ได้ให้เขานั้นลืมเรื่องราวเก่าๆต่างๆ แล้วก็เริ่มต้นใหม่ move on นั่นเอง แล้วก็มาเริ่มต้นใหม่กับคุณ หรือเป็นคำพูดก็ได้ก็คือ คุณจะบอกว่าให้คุณนั้นลืมเรื่องราวเก่าๆไปเสีย เพราะเรื่องราวเก่าๆนั้นมันทำร้ายจิตใจคุณ ทำให้คุณจะเสียใจ ให้เริ่มต้นใหม่กับฉัน และฉันจะรักษาและดูแลคุณเป็นอย่างดี นั่นเองนะคะ แล้วก็ในส่วนฝั่งของเขาก็คือบอกว่า ไม่ได้หรอก ฉันพยายามที่จะ move on แล้ว ฉันพยายามแล้วหลายๆครั้งหลายๆรอบ แต่มันไม่ได้จริงๆ คือมันยิ่งจบ ยิ่งพยายามที่จะตัด มันก็ยิ่งยึด มันเหมือนกับว่ายิ่งจะคลายปมมันยิ่งแน่น ยิ่งจะแกะเงื่อน มันก็ยิ่งแน่น นะคะ มันก็เลยจึงทำให้เขานั้นไม่สามารถที่จะหลุดพ้น หรือออกมาจากตรงตรงนั้นได้ นั่นเองนะคะ ประมาณนั้นนะ อืม ในสิ่งสิ่งนี้นี่คือในภายในใจของเขา นะคะ แล้วเรามาดูกันนะคะว่า แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณที่กำลังจะเป็นไปในตรงนี้นั้น จะเป็นไปในทิศทางใดและแนวโน้มจะเป็นยังไงกันแน่นะคะ อืม The Lover Seven of Cups Three of Pentacles Ten of Swords อืม The Fool คือแนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตที่กำลังจะเป็นไป หรือความสัมพันธ์ที่กำลังจะดำเนินเดินหน้าไปนั้นจะเป็นไปในทิศทางที่ อ่า จะมีความรักอยู่ในตรงนี้แน่นอน แต่ว่ามันเป็นความรัก ที่เป็น อ่า เขาเรียกว่าอะไร ตัวเลือกทางเลือก นะคะ มันยังไม่สามารถที่จะชัดเจนได้ เพราะเขายังยึดติดเรื่องราวเก่าๆ ยังยึดติดคนเก่าๆอยู่ แล้วก็ ไม่ได้ปิดใจที่จะปฏิเสธคุณ แต่ว่า ความสัมพันธ์ในครั้งนี้ มีคนเก่าเข้ามาจริงๆ คือเขายังไม่สามารถที่จะ หลุดพ้นออกจาก energy คนเก่า มันจึงได้เป็นลักษณะอาการที่ดูเหมือนกับว่า ตัวเขาก็รับคุณเข้ามา แล้วก็ยังไม่ปล่อยคนเก่าไป ก็เลยเป็นรักสามเศร้านะคะ เป็นอะไรที่จะต้องหลบๆซ่อนๆ มีความเจ็บปวดใจ ทิ่มแทงจิตใจกัน ความสัมพันธ์ ไม่มีตัวตน นะคะ ก็คือเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่สามารถที่จะแสดงสถานะหรือชัดเจนอะไรได้ ไม่สามารถบอกรักคุณได้ ไม่สามารถที่จะนำคุณนั้นไปช้อปปิ้งหรือเดินเที่ยวได้ อยู่ได้เพียงแค่ในแชท หรืออยู่ในจินตนาการ นั่นเองนะคะ อันนี้สิ่ง สิ่งที่เป็นไป หรือพูดง่ายๆว่าคุณอาจจะอยู่ในสถานที่ทำงาน เขาก็อาจจะเหมือนกับ แสดง แสดงอาการที่เหมือนกับว่ารู้สึกดี แต่ว่าไม่สามารถที่จะให้คุณนั้นเดินเข้าไปหาเขา หรือไปทักถามใกล้ชิด หรือพูดคุยเพื่อที่จะแบบแสดงถึงอาการว่าเราเป็นคนรักกัน หรือคนรู้จักกัน หรือทำให้คนในกลุ่มเพื่อนได้รับรู้ แม้กระทั่งจะบอกกับเพื่อนสนิท ที่คนไว้ใจว่าเราเป็นอะไรกันในตรงนี้ยังไม่สามารถนะคะยังตรงนี้ คือเป็นอะไรที่ยังจำต้อง ดูเหมือนกับว่า ปกปิดไว้ก่อน ซ่อนเร้นไว้ก่อน ยังไม่พร้อมที่จะเปิดสถานะหรือ หรือชัดเจนในตรงนี้นั่นเองนะคะ มันเป็นพลังงานนั้นนะ มัน มีความรักอยู่ในตรงนี้ มีความรู้สึกดีอยู่ในตรงนี้ แต่ว่าเลือกที่จะ ไม่ชัดเจน เลือกที่จะไม่ปลดปล่อยสิ่งเก่าๆ หรือเลือกที่จะไม่ปลดปล่อย กับสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ในตรงนั้น เลือกที่จะ ยังยึดติดและก็ยังยื้อในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ในตรงนี้อยู่กับตนเองอยู่ ยังรักษายังกอดเก็บ ทั้งๆที่สิ่งเหล่านั้นไม่มีตัวตนไปแล้วยังยึดติดเพื่อที่จะทำให้ความสัมพันธ์ที่สามารถที่จะเป็นจริงได้หรือสามารถที่จะดำเนินเดินหน้าได้นั้นไม่มีไม่มีตัวตนไปด้วย มันจึงทำให้ดูเหมือนกับว่า คนใหม่ๆเข้ามาพร้อมที่จะชัดเจนจริงใจกับเขา คุณต้องการจริงใจแต่เขาบอกว่าไม่ ฉันยังตัดคนเก่าไม่ขาด แม้แม้ว่าเขาจะไปแล้วก็ตามฉันยังรักเขาอยู่ฉันยังทำใจไม่ได้กับการที่จะเริ่มต้นใหม่กับคุณอะไรประมาณนี้มันเป็นคำพูดลักษณะอาการนี้ มันจึงทำให้ คุณมีอารมณ์ที่ดูเหมือนกับว่า ฉันจะอยู่ตรงนี้ ฉันมีความรักอยู่ตรงนี้ และส่วนเขา มีความรู้สึกดีแต่เรามองว่าความรู้สึกดีของเขานั้น มันสื่อไปถึง การที่เขานั้นสงสารคุณมากกว่าที่จะ ลึกซึ้งในความรู้สึก มันเป็นอาการนั้น มันเป็นอาการที่ดูเหมือนกับว่า เขาเขารู้ดีว่าเขานั้นทำอะไร เขารู้ดีว่าเขาผิด รู้ดีว่าเขานั้น ตัดไม่ได้ตัดไม่ขาดแล้วก็ทำตัวเหมือนให้ความหวังคุณในตรงนี้ เขารู้ดี เขารู้ทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วเขาก็สงสารคุณด้วยที่ว่าคุณจะต้องมาทนรอในวันสักวันหนึ่งที่เขานั้นจะลืมคนเก่าได้ซึ่งในตอนนี้ตัวเขาเองเขาก็ยังไม่รู้เลยว่าเขาจะลืมได้เมื่อไหร่ แต่สิ่งที่เป็นอยู่ในตอนนี้ก็คือเขารู้แค่ว่า ตัวเขานั้นรักคนเก่าส่วนตัวคุณเองก็รู้แค่ว่าตอนนี้เขายังลืมไม่ได้ฉันก็ได้แค่รอ คือฉันก็ไม่พร้อมที่จะไปไหนเหมือนกันไม่รู้จะไปไหนด้วย ไม่รู้จะไปเริ่มต้นกับใคร คือตอนเนี้ยคือเขาคนเนี้ยดีที่สุดในสายตาคุณละ เขาคนนี้แหละคือคนที่ใช่ที่สุดละในตรงนี้ คือจะไปไหนก็ไม่ใช่ ไปไหนก็ไม่ได้ ส่วนตัวเขาเองก็ยังยึดติดกับสิ่งเก่าๆเดิมๆส่วนตัวคุณเองก็ยังยึดติดอยู่กับตัวเขา ซึ่ง มันเป็นลักษณะอาการที่ดูเหมือนกับว่าอีกคนนึงยืนอยู่ข้างหลัง อีกคนหนึ่งซึ่งอีกคนหนึ่งกำลังโฟกัสกับคนที่อยู่ข้างหน้า ไม่ได้โฟกัสหรือสนใจคนข้างหลังเลยในตรงนี้มันจะเป็นลักษณะอาการนี้นะอืมลักษณะนี้แต่ถามว่ามีความรักไหมความรักในเชิงของความสงสาร ในฝั่งของเขาที่มีให้กับคุณแต่ของคุณนั้นมีความรักที่ลึกซึ้งที่ต้องการที่อยากจะพัฒนา แต่ถามว่าคุณเหนื่อยคุณท้อไหมคุณเหนื่อยคุณท้อนะแต่คุณไม่ปล่อยคุณก็ไม่ไปเขาเองเขาก็เหนื่อยเขาก็ท้อกับความสัมพันธ์เก่าๆเดิมๆหรือกับคนที่ไปแล้วจากเขาไปแล้วไม่กลับมาแล้วในตรงนี้ แต่เขาพยายามที่จะรอวันเวลาให้คนคนนั้นกลับมา เขาก็เหนื่อยเขาก็ท้อเหมือนกัน แต่ส่วนของคุณนั้นก็เป็นพลังงานเดียวกันกับเขาเลยก็คือรอวันเวลาที่เขานั้นจะ move on แล้วก็กลับมามองหันหน้ามามองกับคุณ เพื่อที่จะสานความสัมพันธ์กับคุณในตรงนี้ นั่นเองนะ อืม แล้วเรามาดูกันนะคะ ในเมื่อแนวโน้มเป็นอย่างนี้เนาะ แนวโน้มในปัจจุบันจะเป็นอย่างนี้ และในอนาคตล่ะคะ ในอนาคตแนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตของคุณจะเป็นยังไง อืม Six of Wands The Star Ten of Cups ดีอยู่นะคะ Ace of Pentacles และไพ่ใบนี้นะคะก็คือเป็น Six of Swords นะคะ ในพลังงานในอนาคตของคุณนะคะ ที่เรามองเห็นในตรงนี้นะคะ มันก็จะเป็นลักษณะในลักษณะที่ดูเหมือนกับว่าตัวคุณและตัวเขานะคะ ก็จะสามารถที่จะมองเห็นในสิ่งต่างๆ หรือเรื่องราวต่างๆ ได้อย่างชัดเจน แล้วก็ดูแล้วก็รู้สึกถึงความเป็นจริงมากขึ้น หรืออยู่กับความเป็นจริงมากขึ้น นั่นเอง แล้วก็จะมีอาการที่ดูเหมือนกับว่าคุณและเขาก็จะมีโอกาสที่จะยอมรับความเป็นจริงหรือความเป็นไปได้มากขึ้นด้วย รวมถึงการที่ว่าตัวคุณและตัวเขาจะพร้อมใจกันที่จะกระทำทำให้ความสัมพันธ์ในครั้งนี้ เป็นจริงเกิดขึ้นได้ เป็นไปดังหวังและที่เรานั้นตั้งใจ จริงๆในตรงนี้ เพราะว่าจริงๆแล้วในตรงนี้ ไอ้กับการที่ณปัจจุบันในตรงนี้ที่เขานั้นยึดติดกับสิ่งเก่าๆเดิมๆในตรงนี้มันเป็นเพียงแค่ความที่เหมือนกับเขานั้นหลอกตนเอง แต่ไอ้ใจจริงๆในโลกแห่งความเป็นจริงอะถามว่าเขาสัมผัสได้ไหมเขารู้สึกไหมเขาสัมผัสได้เขารู้สึกได้ว่าความเป็นจริงแล้วอะเขาคนนั้นที่ยึดติดอยู่ในปัจจุบันเนี้ยได้ไปแล้วได้จากไปแล้ว ไม่สามารถที่จะ กลับมาได้แล้วหรือ มาสานความสัมพันธ์ได้แล้ว หรือมาเป็นความจริงได้ในตรงเนี้ยแล้วในตรงเนี้ยนะคะอืมคุณต่างหากที่เป็นความจริงเขารู้นะคะแต่ว่ายังทำใจไม่ได้อะที่จะยอมรับความเป็นจริงตรงนี้ ยังไม่สามารถที่จะ ยอมได้กับความเป็นจริงที่ต้องเริ่มต้นใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะมันจะเป็นลักษณะอาการเหมือนกับว่าไม่ยอมอะไม่ยอมที่จะ เผชิญกับความจริงแต่ในตอนนี้ในอนาคตนะคะที่เรามองเห็นในตรงนี้เขากล้าที่จะเผชิญกับความจริงแหละ แล้วเขาก็พร้อมที่จะพัฒนาสานต่อและเดินหน้าความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่ดีแล้วก็ราบรื่นนั่นเองนะในอนาคตจะเป็นไปในทิศทางที่ดีเพราะฉะนั้นเราได้บอกได้เลยว่า ใครที่กำลังท้ออยู่ในตรงนี้บอกได้เลยว่าอนาคตมีโอกาสที่คุณนั้นจะสุขสมหวังแล้วก็มีความสุขได้และก็สมหวังได้ คุณจะมีความสุข การที่คุณรอไม่ได้สูญเปล่านะคะ การที่คุณรอนั้นมันไม่ได้ทำให้คุณนั้น สูญเสียกำลังใจหรือ เสียเวลาไปเปล่าในตรงนี้ หรือสิ่งที่คุณทุ่มเทไปไม่ได้เปล่าประโยชน์นั่นเองนะคะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันมีเหตุและผลในตัวตน แล้วก็มีเหตุและผลในในในทุกๆขั้นตอนและก็เวลาในตรงนี้นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่คุณรอนั้นกำลัง ตอบสนองคุณอย่างสะสมหรือหรือสุข หรือแบบ เขาเรียกว่าอะไรคะ อย่างเหมาะสมแล้วนะคะ ไม่ได้สะสมนะต้องขออภัยเนาะ อย่างเหมาะสมแล้วนะคะในตรงนี้เนาะก็คือ สิ่งที่คุณรอคอยในตรงนี้ กำลังจะมากำลังจะตอบแทนจะตอบ จะตอบแทนคุณให้กับคุณนั่นเองนะคะ แล้วเรามาดูกันนะคะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่ เริ่มมาทั้งหมดที่เป็นการเริ่มต้นมาดีทั้งหมดทั้งมวลในตรงนี้ แต่เพียงแค่ว่ามีพลังงาน มีพลังงานเก่าๆเข้ามาแทรกหรือมารบกวน ระหว่างคุณกับเขาในตรงนี้เท่านั้น มันแต่ว่าสุดท้ายท้ายสุดแล้วก็ดีนะคะ ในตรงนี้นะแล้วคำแนะนำจาก จากไพ่ในตรงนี้จะบอกว่ายังไงนะอืมไพ่จะแนะนำว่ายังไงนะ อันนี้ต้องขออภัยนะที่เสียงพี่หมอขัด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 เนาะเพราะว่าพี่หมอจุดยากันยุงเนาะในตรงนี้นะคะ อืม มันจึงทำให้พี่หมอแบบหายใจไม่ค่อยคล่องนะไม่ค่อยสะดวกสักเท่าไหร่นะ หรืออาจจะวางผิดตำแหน่งก็ไม่รู้นะ นะคะในตรงนี้นะแล้วก็คำแนะนำนะคะ ได้ Six of Wands The Empress นะคะแล้วก็ Five of Swords Six of Cups แล้วก็ Three of Pentacles นะคะไพ่กำลังแนะนำว่าชัยชนะหรือบุคคลที่เหมาะสมหรือคู่ควรกับคุณในตรงนี้ กำลัง กำลังจะ มาสานความสัมพันธ์กับคุณถึงแม้ว่าในช่วงนี้เขาจะยังไม่ ร่วมรักหรือตบมือกับคุณหรือร่วมมือกับคุณในตรงนี้หรือร่วมสานความสัมพันธ์กับคุณก็จริงแต่ว่าอีกไม่นาน นะคะคุณจะได้รับชัยชนะนั้น ผู้ชนะ หรือชัยชนะในความสัมพันธ์นี้ คุณจะได้รับอย่างแน่นอนนะคะเพียงแค่คุณรอเนาะพยายามพูดพยายามคุยพยายามเกลี้ยกล่อมพยายามปลอบใจพยายามให้กำลังใจทำให้เขารู้ได้ว่าทุกๆครั้งที่เขาเป็นทุกข์ทุกๆครั้งที่เขาไม่มีใคร คุณยังอยู่ตรงนี้เขามีแค่คุณเพียงแค่คนเดียวนะคะแล้วอีกไม่นานในตรงนั้นเขาก็จะรู้ได้เองว่าเขาไม่มีใครนอกเหนือจากคุณและไม่มีใครดีไปกว่าคุณแล้วในตรงนี้เขาจะหันหน้ามามองคุณหรือสนใจคุณนั่นเองนะคะแล้วเรามาดูกันนะคะว่า ไพ่ Romance Angel กำลังจะบอกอะไรนะคะ Engagement This could be the one แล้วก็ Let your friend help you อืม Deception ถึงแม้ว่าความสัมพันธ์ในตรงนี้นั้นอาจจะมีความลับ มีความบางอย่างที่คลุมเครือในใจ ค้างคาในใจในตรงนี้ก็ตาม แต่การที่คุณนั้นเป็นเพื่อนกับเขา หรือคอยประคับประคองเขา หรือนำพาความสุข หรือ หรือเวลาเขาเล่นว้าเหว่หรือเขานั้นกังวลใจไม่มีใครเหงาเศร้าในตรงนี้ หรือรู้สึก alone ในตรงนี้นะคะ ก็สามารถอยู่เป็นเพื่อนเขาได้ หรือสร้างบรรยากาศที่ให้เขานั้นสนุกสนาน เหมือนกับเขานั้นมีเพื่อนอยู่เคียงข้าง คอยมีใครสักคนที่คอยให้คำปรึกษาในตรงนี้เนาะ เพราะเขาคนนี้นะคะ มีความลึกๆแล้วในใจจริงลึกๆแล้วเขายังเขามีความต้องการคุณ แล้วคุณก็มีความที่สอดคล้องกัน มีความเหมือนกัน คล้ายคลึงกัน และสามารถเข้ากันได้ดีนั่นเองนะคะ แล้วเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ซองจิตวิญญาณจะบอกอะไรกับคุณนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ Joy แล้วก็ Channeling Divine Animal You are the Universe แล้วก็อีกใบหนึ่งนะคะ ก็คือ Meditation นะคะ ในตรงนี้นะคะ ขอแค่ให้คุณนั้นมีสมาธิ มีการเหมือนกับรู้นะคะ รู้และมีสติในการดำเนินชีวิตหรือดำเนินความสัมพันธ์ในตรงนี้ไป เพราะว่าตัวคุณเท่านั้นนะคะ ที่จะสามารถนำพาความสัมพันธ์ในครั้งนี้เป็นไปในทิศทางที่ดีได้ หรือเป็นไปในทิศทางที่ไม่ดีก็ได้ในตรงนี้นะคะ ขึ้นอยู่กับคุณนะ ก็คือพูดง่ายๆว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้คุณจะไปต่อหรือพอแค่นี้หรือจบแค่นี้ในตรงนี้เท่าอยู่ที่คุณเลย ขึ้นอยู่กับคุณเลย อยู่ที่ใจของคุณ อยู่ที่ความรู้สึกของคุณนะคะ เพราะในตรงนี้คือ แต่ว่าจากหน้าไพ่ในตรงนี้นะคะ ก็คืออยากจะแนะนำให้คุณนั้นมีความสุขในทางด้านอารมณ์และทุกสิ่งทุกอย่างนั้น สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะประทานพรหรือประคับประคองหรือช่วยเหลือคุณหรือคอยเตือนสติให้กับคุณนั่นเองนั่นเองนะคะ อืม ขอแค่ให้คุณนั้นมีความสุขเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นไปในทิศทางที่ดี มีความสุขด้วย สนุกสนานด้วย แล้วก็มีสติด้วยในตรงนี้นะคะ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะ อ่า เหมือนกับจะสอดคล้องกันไปซะทั้งหมดนะคะ เราก็จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันคลี่คลายมันดีขึ้นจากที่ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้มันจะเป็นไปได้นั่นเองนะคะ สิ่งที่คุณคาดหวังรอคอยกำลังจะสำเร็จแล้วนะคะ ชัยชนะกำลังเป็นของคุณเนาะ โอเคนะคะ คลิปคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ